เจ้าของร้านชำเขาบอกอุ้ยมันแค้นแน่นหน้าอกจริงๆทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วก็เลยได้มีการวางแผนเป็นล้อมจับ3คนร้ายนะคะที่ย่ามใจย่องเข้ามาขโมยน้ำมันขวดเติมรถจักรยานยนต์จับกันได้แบบคาหนังคาเขาค่ะ
อืม
เนี่ยแหละค่ะภาพคลิปกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำนะคะที่บ้านบึงชลบุรี นาทีที่คนร้ายเป็นชายวัยรุ่นรูปร่างผอมนะคะทำทีเปิดผ้าม่านเข้าไปแล้วก็เอื้อมมือไปนะคะ ไปหยิบขวดน้ำมันเบนซินที่เจ้าของร้านเนี่ยเขากรอกใส่ขวดเอาไว้เพื่อที่จะขายให้กับลูกค้าที่เอาไปเติมมอเตอร์ไซค์คว้าไป4ขวดมือแรกออกมาก่อน2ขวด
อาค่ะ
เอาเข้าไปอีกมือนึงได้มาอีก2ขวดนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่8กันยายนที่ผ่านมานี้เอง ต่อมาไม่นานวันรุ่งขึ้นวันที่9ช่วงเที่ยงคืนเหมือนกันเลย
ใส่ชุดเดิมมาเลย
ทำทีสวมเสื้อคลุมแบบนี้แหละค่ะมาเปิดม่านอีกรู้ได้ยังไงว่าหลังม่านมีขวดน้ำมัน
โอ้นี่ไม่ได้มาคนเดียวอะ
ใช่นี่
โอ้ไม่ใช่มีเขาล้อมจับแล้วคุณ
ภาพนี้ล้อมจับแต่ว่าก่อนหน้านี้วันที่9เนี่ยเข้าไปเอามา2ขวดทีนี้เห็นแบบนี้แล้วเจ้าของร้านไม่ไหวแล้วจริงๆวันที่3ขโมยเข้ามาอีกน้องอ้อมคุณผู้ชมวันที่10เนี่ยเที่ยงคืนเอาอีกแล้ววัยรุ่นน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันเลยเปิดผ้าม่านเข้าไปอีก
นี่ อืม ค่ะ 3วันติดอะ
ทีนี้ ไม่มีใครว่าอะไรนะแต่ว่าเจ้าของร้านกับพวกเนี่ยไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ อา
กับร้านของตนเองแล้วไปดักซุ่มดูพอสบจังหวะเท่านั้นอย่างที่ภาพเมื่อสักครู่นี้น้องอ้อมทักไป
ซุ่ม เออมุดเข้ามาล้อมจับเลย
จับได้คาหนังคาเขานะคะคุณชนะพงษ์โรจน์วัฒนธนกิจค่ะผู้เสียหายบอกว่าตนเองเนี่ยเห็นความผิดปกติคือไอ้น้ำมันขวดที่กรอกเอาไว้ขายให้กับลูกค้าเนี่ย มันหายไปไหนไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอ้าวนี่ไงขโมย
อืม
แล้วมันเข้ามา2ครั้งติดเลยวันรุ่งขึ้นก็มาอีกเอางี้วางแผนกันกับเพื่อนซุ่มละกันฝั่งตรงข้ามไม่ให้มันเห็น
อืม
พอเที่ยงคืนปั๊บเวลาเดิมเลยพวกนี้มันเข้ามา วิ่งเข้าไปจับเลยได้คาหนังคาเขานะคะยกแก๊ง3คนเป็นชาย2คนมิหนำซ้ำมีผู้หญิงอีก1คนด้วยเสร็จแล้วโทรแจ้งตำรวจให้มาจับไป
อา ค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมคะ เป็นกรณีที่ผู้ใช้ Facebook นะคะไปโพสต์คลิปวิดีโอรถเก๋งคันนี้แหละค่ะเหมือนจะกลับรถไหม
อ้าวแล้วไปไหนอะ
ไม่ใช่ค่ะดริฟค่ะ
ทำอะไรอะโอ๊ย
ดริฟบริเวณไฟแดง
อืม
ทีนี้ ผู้โพสต์คนนี้นะคะเขาเห็นท่าไม่ดีก็คือคุณปรเมศนครวงศ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะจอดอยู่ไฟแดงจะข้ามแหละตอนแรกเอะใจก็คิดว่าโอ้เขาคงยูเทิร์นไฟแดงมั้งแต่จริงๆมันก็ไม่เหมาะสมมันไม่ถูกต้องไง
เออ ค่ะ
พอจริงๆอะในสายตาที่เขาเห็นนะวนอยู่แบบนั้นอะหลายรอบก็คือเขาเรียกว่าดริฟรถ
อืม
ทีนี้ก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายเพราะกลัวว่าถ้ามันหลุดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันมีคนเดินข้ามถนนด้วย แล้วก็มีรถที่จอดติดไฟแดง
ค่ะ
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้
โอ้แล้วแยกคีรีตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมคะไปที่จังหวัดนครนายกกันต่อนะคะ โดยจังหวัดนครนายกนั้นได้รับพระกรุณาธิคุณจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณว